ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
เอ็มมี่แม็กซิมอดีตสาวเซ็กซี่ขยี้ใจหนุ่มทั่วประเทศวันนี้เธอสลัดความเซ็กซี่ควงสามีสุดหล่ออย่างเต่าเอกพงศ์ที่เอมมี่เอ่ยปากเลยว่าสามีคนนี้เข้ามาสอนให้เธอรู้จักรักแท้ครั้งแรกในชีวิต
ต้องรุกจีบวิธีไหนถึงได้ใจเอมมี่แม็กซิม
ตอนแรกผมไม่รู้ครับว่าเขาเป็นเอมมี่ครับเพราะว่าตอนนั้นหน้าเขาสดมาก
แรงมาก
มีไปร้านอาหารอร่อยๆแถวๆนั้นนะครับผมก็จะซื้อมาวางไว้ที่ล็อบบี้แล้วก็ไลน์บอกเขาครับ
แสดงว่าเขาต้องชอบตั้งแต่ที่เจอกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เขาไม่ได้รู้จักเราไงคะตอนนั้น
แต่
เขามารู้จักตอนที่น่าจะเห็นไลน์เอมมี่แล้ว
เพราะผมรู้ว่าคนละคนกันเลยนี่อะไรเงี้ยครับ
คนดีเปลี่ยนไปไม่สนใจเราแถมไม่โทรหาจะทำยังไงให้รู้ว่าฉันไม่โอเค
โสดจีบได้
อุ๊ย
ในไหนดีในไหนดี
Facebook ค่ะ
ขึ้น status เลยเหรอ
แล้วก็โพสต์รูปแบบเขาจะไม่ชอบเราโพสต์รูปแบบว่าเซ็กซี่หนูก็ อย่างนี้เลยค่ะดันสุดแล้วก็ แฟนไม่อยู่ผัวเผลอแล้วเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับรองโทรแน่นอน
แค่คุณพูดแค่นี้เขาก็มองตาเหลือกเลย
จับมือพร้อมสัญญาจะเคียงข้างกันในวันที่ทุกข์ใจ
ในวันที่ฉันเนี่ยอยู่เฉยๆชอบมีคนมาบอกว่าหิวแสงอยู่ดีเนี่ยแสงมันพุ่งเข้ามาหาเราทั้งที่เราเนี่ยหลับอยู่ส่วนมากที่เป็นข่าวหรือเป็นกระแสเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนอื่นทั้งหมดเลยค่ะอย่างน้อยอะค่ะ มีแค่คนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่รู้เรื่องเอมมี่ทั้งหมดแค่นี้เอมมี่ก็พอใจแล้วอย่างอื่นก็คือ ช่างมันเถอะ
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ